เฮ้ยแก อยากตายด้วยไงกันวะมาเดินตัดหน้าถนนข้าแบบนี้เนี่ย ปล่อยข้าเถอะพ่อหนุ่มข้าแก่แล้วสายตาไม่ค่อยจะดีอย่าทำอะไรข้าเลยนะ
วิลสันแต่เดิมเป็นทหารรับจ้างที่เพิ่งปลดประจำการกลับมาอยู่บ้านเก่าที่ฮังการีแม้จะเปลี่ยนมาช่วยกิจการของครอบครัวแต่เพราะเดิมนั้นเขาก็เป็นคนที่เลือดร้อนอยู่แล้ว หากมีใครมาทำให้เขาอารมณ์ขึ้นก็มักจะหาเรื่องต่อยตีจนไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ด้วย
นี่คุณปล่อยเขาเดี๋ยวนี้นะ แค่คนแก่จะข้ามถนนพูดกันดีๆก็ได้นี่
ตอนนั้นเองซานดาหญิงสาวที่ไม่เกรงกลัวคนมีอิทธิพลก็เข้ามาช่วยเหลือชายแก่ผู้เคราะห์ร้ายทีแรกวิลสันก็เกือบจะเปลี่ยนไปทำร้ายเธอแต่เพราะความสวยของซานดาทำให้เขาตัดสินใจให้ได้แล้วว่าจะต้องแต่งงานกับซานดาเพื่อให้เธออยู่ใต้อำนาจของเขาให้ได้ แต่หนทางนั้นก็ไม่ง่ายเพราะซานด้าเองก็มีคู่หมั้นอยู่แล้ววิลสันจึงพยายามเข้าหาโซเฟียแม่ของเธอด้วยการนำข้าวของมีราคาไปติดสินบนเพื่อให้โซเฟียช่วยเกลี้ยกล่อมยอมให้ซานด้าถอนหมั้นกับผู้ชายอีกคนและให้มาแต่งงานกับเขาแทน แม้ว่ามีหลายครั้งที่โซเฟียเหมือนจะโอนอ่อนตามแต่ซานด้านั้นหัวแข็งกว่าที่คิดเพราะเธอเห็นนิสัยใจคอที่แท้จริงของวิลสันไปนานแล้ว
ไม่มีทางหรอกค่ะแม่ เขาน่ะทั้งหยาบคายป่าเถื่อน ไม่มีอะไรเทียบกับคาร์เตอร์คนรักของหนูได้เลย แต่การงานของคาร์เตอร์น่ะด้อยกว่าวิลสันมากเลยนะ เป็นนักเขียนเพ้อฝันหาเศษเงินไปวันๆ แต่งกันไปจะมีอนาคตอะไร หากเทียบกับเจ้าของธุรกิจ ถ้าอย่างนั้นแม่ก็แต่งกับอิตาวิลสันอะไรนั่นเองเถอะค่ะ ถ้าเห็นว่าเขาดีนักหนาน่ะ
จากตอนแรกที่วิลสันคิดว่าทุกอย่างจะง่ายแต่เมื่อเห็นว่าเงินตราไม่สามารถซื้อหัวใจของซานดราได้นั่นทำให้วิลสันรู้สึกเสียหน้าแม้ครอบครัวของเขาจะบอกให้ล้มเลิกความตั้งใจแต่ด้วยความเลือดร้อนของเจ้าตัวในคืนหนึ่งขณะที่ซานดรากำลังจะหาคนรักที่บ้านวิลสันก็ได้ขับรถเข้ามาใกล้ก่อนที่จะกระชากบังคับให้ซานดราเข้าไปในรถ
ปล่อยนะ ช่วยฉันด้วยคาร์เตอร์ ช่วยด้วย
เล่นตัวดีนักเลย ไม่มีใครมาช่วยเธอได้หรอกนะ มานี่
แต่เพราะความชะล่าใจของวิลสันเขาขับรถพุ่งออกไปด้วยความเร็วสูงและไม่ทันได้ดูให้ดีว่าบริเวณรางรถไฟนั้นได้มีรถไฟกำลังแล่นมาด้วยความเร็ว ดังนั้นกว่าวิลสันจะรู้ตัวรถของเขาก็เสยเข้ากับรถไฟขบวนยาวนั้นเข้าเต็มเป่าพังยับเยินจนแทบจะไม่เหลือซากรถมีราคา และหลังจากนั้นไม่นานที่ซากรถของวิลสันก็มีกลุ่มของชาวบ้านแถวนั้นมามุงดูพวกเขาเจอตัวซานดรานอนบาดเจ็บสาหัสจากแรงกระแทกจึงช่วยชีวิตเธอได้ทัน
แม่หนูนี่บาดเจ็บต้องรีบพาเขาไปที่โรงพยาบาลแล้วเร็วเข้า
อ้าวแล้วผู้ชายที่นั่งอยู่ฝั่งคนขับล่ะเป็นยังไงบ้าง
นี่แกพูดบ้าอะไรเนี่ยนอกจากแม่หนูนี่คนเดียวก็ไม่เห็นมีใครอยู่บนรถเลยนะข้าว่าแกตาฝาดแล้วละมั้ง
ตอนนั้นซานด้ารู้สึกแปลกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะอยู่ๆร่างของวิลสันที่ควรจะนอนอยู่ฝั่งคนขับก็อันตรธานหายไปอย่างไร้ร่องรอยเขาน่าจะบาดเจ็บเกินกว่าจะหนีไปได้ด้วยซ้ำ แต่เวลาผ่านไปเมื่อซานด้าแต่งงานกับคาร์เตอร์เธอก็ลืมเรื่องนั้นจนหมดสิ้นเธอเลือกคู่ชีวิตถูกคนเพราะตอนนี้คาร์เตอร์เป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงจนสามารถซื้อรถขับพาเธอกับลูกไปเที่ยวในทุกๆที่ที่อยากไปได้ทั่วเมือง
แม่ครับตรงนั้นน่ะเขามุงอะไรกันเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอกลูกร้านเขาลดราคาสินค้าละมั้งคาร์เตอร์คะเรารีบเดินทางกันเถอะ
จ้ะซานด้าเด็กๆนอนกันไปก่อนนะลูกอีกนานเลยกว่าจะถึงบ้านของคุณย่าเขาโถ่เอ้ยบ้าจริง พอคนมุงเยอะๆแบบนี้แล้วก็ทำให้รถติดไปด้วยเลยเนี่ย
แต่ก่อนที่รถของคาร์เตอร์จะค่อยๆขยับซานด้าก็ลองหันออกไปตามที่ที่ลูกชายของเธอชี้เอาไว้ตอนแรก ก็เห็นว่าที่คนมุงกันเยอะไม่ใช่เพราะร้านขนมปังลดราคาอย่างที่เข้าใจ แต่เป็นอุบัติเหตุรถเก๋งชนกัน3ครั้งซ้อนที่หน้าร้านต่างหากและยังเป็นสาเหตุของรถติดครั้งนี้อีกด้วย และท่ามกลางฝูงชนนั้นหากเธอตาไม่ฝาดเธอเห็นร่างของชายคนหนึ่งยืนตั้งงานอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ซึ่งเธอไม่มีวันลืมลงได้นั่นคือใบหน้าของวิลสันที่ควรจะบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ใบหน้าของวิลสันเปลี่ยนไปเหมือนกับตัวประหลาดนั่นคือใบหน้าของเขากลับด้านคล้ายกับคนห้อยหัวแต่ลำตัวยังแต่งตัวด้วยเสื้อสูทที่เต็มไปด้วยเลือดจากอุบัติเหตุคราวนั้น รอยยิ้มสยองที่วิลสันฉีกยิ้มส่งมาราวกับรู้ว่ามีคนแอบมองอยู่ทำเอาซานด้าถึงกับทำหน้าซีดเป็นไก่ต้ม
ซานดราคุณเป็นอะไรไปหน้าคุณตอนนี้ซีดมากเลย
คาร์เตอร์คะฉันว่าไปบ้านแม่คราวนี้เรานั่งรถไฟกันไปดีกว่านะ
เอาอย่างนั้นเหรอซานดราแต่ว่าก็ดีเหมือนกันนะดีกว่าต้องมานั่งทนลุ้นแบบนี้อีกว่ารถจะติดอีกนานไหม
อุบัติเหตุรถชนกันบนท้องถนนไม่ได้มีแค่อุบัติเหตุตอนเช้าครั้งเดียวที่ได้เห็นบนรถ มีข่าวลือหนาหูมาพอสมควรตั้งแต่วิลสันหายไปอย่างลึกลับในเมืองนี้ก็เกิดอุบัติเหตุรถยนต์หลายครั้ง ตอนแรกเธอนึกว่าน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแต่เพราะมีคนเล่าว่ามีคนบันทึกภาพอุบัติเหตุและเจอวิลสันที่กลายเป็นชายหัวกลับติดมาด้วย พอเธอมาเจอด้วยตาตัวเองนั่นทำให้เธอกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับคนที่รักโชคดีที่คาร์เตอร์เชื่อคำของซานดรา เขาจึงตัดสินใจพาทั้งซานดรากับลูกๆโดยสารรถไฟที่จะข้ามไปยังเมืองเล็กๆบ้านเกิดของเขาแทน นั่นทำให้ซานดราสบายใจขึ้นมาบ้างเธอกับคาร์เตอร์หลับตากอดลูกอย่างอบอุ่นไปด้วยกันจนกว่ารถไฟจะไปถึงจุดหมาย แต่แล้วความสงบสุขที่ซานดราคิดว่าจะได้พบก็ต้องพังทลายเพราะขณะที่รถไฟโดยสารกำลังเร่งความเร็วเพื่อไปถึงจุดหมายนั่นเอง รถไฟอีกขบวนกลับพุ่งสวนเกิดการปะทะสั่นสะเทือนรุนแรงผู้โดยสารหลายคนต่างได้รับบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุในครั้งนี้จำนวนมาก ครอบครัวของซานด้าเองก็ได้รับบาดเจ็บกันไปคนละเล็กคนละน้อยเช่นเดียวกันเพราะไม่ได้อยู่ในจุดที่ส่วนรถไฟปะทะกันโดยตรง แต่เมื่อซานดาถูกช่วยเหลือจากกู้ภัยพร้อมกับผู้โดยสารคนอื่นขณะที่เธออุ้มลูกก้าวลงจากรถไฟสายตาของเธอก็เห็นวิลสันหรือชายหัวกลับด้านอีกครั้ง ริมฝีปากที่อยู่ส่วนบนนั้นแสยะยิ้มจนเห็นฟันเรียงรายจนเข้าขั้นน่าสยองเหมือนปีศาจ แววตาร้ายของเขาไม่สิของมันรู้สึกพึงพอใจกับอุบัติเหตุร้ายแรงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นอย่างมาก มันยังหันมาแสยะยิ้มและโบกไม้โบกมือให้กับช่างภาพที่กำลังบันทึกเหตุการณ์อุบัติเหตุทางรถไฟ ก่อนที่จะหายตัวไปอย่างเงียบๆในเงามืดและมันจะปรากฏตัวอีกครั้งเมื่อเกิดอุบัติเหตุใหญ่ตามท้องถนนและบางครั้งตัวของมันนี่แหละที่อาจจะเป็นตัวการที่ทำให้ทั้งอุบัติเหตุและภัยพิบัติธรรมชาติที่ร้ายแรง